มาชมเจ้าข้าวผัดกินอาหารเม็ดนะครับผม นี่นะครับข้าวผัดนะครับผมน้องข้าวผัดขี้ดื้อนะครับขี้ดื้อนะครับผม ขี้ดื้อนะครับขี้ดื้อนะครับผมนี่นะครับผม ดูหางนะครับผม เสียงกินกับแก๊บกับแก๊บเลยนะครับผม ก็กินต่อจากเพื่อนนะครับผมกินต่อจากเพื่อนนะครับเพื่อนก็กินอิ่มไปแล้วนะครับผม เพื่อนก็กินอิ่มไปแล้วนะครับกินต่อจากเพื่อนนะครับผม ให้สักซ้อนนะครับผม นี่ อ่ากินไป อ่ากินเลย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  อืมอืมอืม กินน่าอร่อยอร่อยจังเลย กับแก๊บกับแก๊บกับแก๊บ กินอย่างอร่อยอร่อยอ่ากิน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  กินเลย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  นั่งกินนั่งมองไม่ต้องมองหรอก ปูตัวใหญ่นะครับปูตัวใหญ่นะครับผม นั่งกินนั่งมองนะครับผม กินไปกินไป กินไปเลยกินไปเลย แมวนะครับน้องแมวนะครับผม เด็กกินกับแก๊บกับแก๊บกับแก๊บนะครับผม ขี้ดื้อมากเลยนะครับขี้ดื้อมากเลยนะครับผม มาดื้อแต่ตอนกินอาหารนี่แหละ อาหารเม็ดมาอีกแล้ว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 อีกแล้วปึ๊บโผล่มาแล้วมาจากไหนล่ะเนี่ย มาจากไหนล่ะเนี่ยฮะมาจากไหน มาแล้ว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  ไปแล้วครับไปแล้วครับผมโอ้ดื้อมากๆเลยนะครับเข้าไปแล้วนะครับผม นี่นะครับผม โอ้นู่นนะครับผมโอ้ออกไปนู่นเลย นู่นเลยนะครับผม ดื้อมากๆนะครับผมดื้อมากๆนะครับผม นี่มาโผล่ตรงนี้เลยโอ้โห ขี้ดื้อจริงๆเลย เล่นกันแล้วครับเล่นกันแล้วครับผม เยอะแยะเลยนะครับน้องแมวนะครับผมน้องแมวน่ารักน่ารักนะครับกันนะครับผม